ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นใส่ กุญแจล็อกลิ้นชัก ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายอีกเหมือนกัน ใช้เวลาไม่มาก ขันสกรู4ตัว ต่อไปก็จะเป็น ใส่มือจับ หน้าลิ้นชัก เป็นลิ้นชักรูปตัวยู ครับ ขั้นตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย